ไหม มาแล้ว มาแล้ว มะลุม นี่ กระดาษรอง มาแล้ว มาแล้ว มะลุม เอาไหม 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 ท่อนสูง ยังอยู่ นู่น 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 อยู่อีกหน่อยหนึ่ง <laughs> คนนั่งขูด คนนั่งขูด ก้มหน้าก้มตา สำลีก็ไม่ช่วย หืม ต้องเข้ามาเลย เข้ามาก็ไม่ช่วยขูด เห็นไหม งับตูด <laughs> งับตูดพวกอีก โอ้ย สำลี เอาไหม เอาไหม มะลุมแกงส้มสองหม้อ แกงหมูย่างหนึ่งหม้อ แกงปลาเข็มหนึ่งหม้อ หม้อเล็กๆ แกงใส่กะทิ แกงใส่กะทิ แกงใส่กะทิสักหม้อ แกงปลาปลาหม้อหนึ่ง รวมแล้วก็เป็นสองหม้อ ของกินก็มีนี่ อ๋อ ของกินก็มี ลองกอง ของกินอยู่นี่ นั่งแล้วนะ จะตัดแล้วนะ จะหั่นท่อนแล้วนะ จะหั่นท่อนแล้ว ท่อนหนึ่งก็ประมาณห้า ฝักหนึ่งก็ประมาณห้าหกท่อนนะ ยาวไปก็เขาว่าตัดยาวก็ญาติไกล ตัดยาวก็ญาติไกล ตัดสั้นก็ญาติใกล้ ญาติใกล้ก็ไม่เห็นจะดีเลย ใกล้ไกลก็พอกันเลย ญาติสั้น ญาติยาว ญาติไกลก็เหมือนกัน ญาติยาว ญาติไกลมาเหมือนกัน มาลม มาลม มาตัดมะลุมกันแล้ว มาตัดมะลุมกัน กองนู้นก็จะเสร็จแล้ว กองนู้นเสร็จแล้ว ก็เสร็จแล้วก็มาอยู่ตรงนี้ อย่างนี้ก็นั่งตัด เพราะนั่งไม่ได้แบบนู้นน่ะ ต้องมานั่งแบบนี้ คลิปนี้ก็แค่นี้แหละจ้า ตัดมะลุมดีกว่า ไปแล้ว